สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่เคยรู้มาก่อน คนญี่ปุ่นทดลอง ชงชาในน้ำขวดไทย แต่ละยี่ห้อ แต่ออกมาคนละสี รู้สาเหตุร้องอ๋อ คนญี่ปุ่นทดลอง ชงชาในน้ำขวดไทย คนละยี่ห้อ แต่ออกมาคนละสี รู้สาเหตุร้องอ๋อ ไม่เคยรู้มาก่อน เปิดโลกมาก กระจ่างทันที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทย มีการทดลองอะไรบางอย่าง ด้วยความอยากรู้ โดยเอาชาโฮจิสะของญี่ปุ่นมาชงกับน้ำเปล่า แต่ละยี่ห้อของไทย และมีผลที่ออกมาถึงกับอึ้ง เพราะน้ำกลายเป็นคนละสี รู้สาเหตุแล้วร้องอ๋อ ไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆ โดยผลลัพธ์จะเห็นว่าชาที่ชงกับน้ำดื่ม ขวดทางขวามือ สีจะออกมาเข้มที่สุด ส่วนชาที่ชงกับน้ำดื่ม ขวดตรงกลาง และขวดทางซ้ายมือ จะสีอ่อนลงมา แทบไม่ต่างกัน ซึ่งทางคนชงระบุว่า ถ้ายิ่งได้ชาสีเข้ม ยิ่งแสดงว่าในน้ำมีแร่ธาตุต่างๆ อยู่มากนั่นเอง อย่างไรก็ตาม คนที่ชงชาส่วนใหญ่จะได้ชาที่สีอ่อนๆ เพราะต้องการลิ้มรสชาอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันชาวเน็ตเข้ามาถามว่าสีมันต่างกันเกินไป แบบนี้ระดับความเข้มข้นกับรสชาติมันต่างกันยังไง ซึ่งผู้ทดลองก็ตอบว่าแค่ทำแล้วเปรียบเทียบเรื่องสีเฉยๆ ไม่ได้วัดระดับความเข้มข้นขนาดนั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ